Kondosan.
กาลครั้งหนึ่ง เจ้าลูกแพะน้อย ผู้เป็นศิลปินต้องการวาดรูปภาพที่มีสีสัน เธอคิดว่าถ้าใช้สีเยอะๆ จะทำให้ภาพน่าดึงดูดขึ้น เธอวาดมันก่อน แล้วเริ่มเติมสีน้ำมันลงไป เธอเลือกสีอย่างระวัง
สีนี้มืดไปนะ ส่วนนี้ก็สว่างไป ส่วนนี้เหลืองเกินไป อ่าฮ่าเลือกได้แล้ว
ภาพวาดของลูกแพะสวยงามอย่างน่าทึ่ง ทิวทัศน์ดูเหมือนจริงมาก
ว้าว พี่สาว รูปนี้สวยมากเลย มันดูเหมือนกับ เหมือนกับอะไรนะ
หืม
เหมือนกับเราอยู่ที่นั่น เหมือนกับเราปีนภูเขานั่นได้ในตอนนี้ฮะ พี่มีเคล็ดลับอะไรอย่างนั้นเหรอ
อืม
บอกหน่อยสินะ
ฉันหลับตาลงก่อน นายลองสิ ฉันคิดภาพตัวเองอยู่บนภูเขานั่น ฉันรู้สึกถึงลมหนาวเลยนะ
เฮ้ย
ฉันกระโดดไปบนหิน โอเค ตานายลองบ้างนะ
ในตอนที่ลูกแพะกำลังหลับตา จินตนาการว่าพวกมันอยู่บนเขา เจ้าหมาป่าก็เข้ามาหาพวกมัน มันถือแปรงในมือ แปรงทาสีดำ
ในเมื่อฉันพร้อมแล้ว ฉันจะนับถอยหลังและลืมตาขึ้น 3 2 และ 1
อ๋อ
เมื่อลูกแพะน้อยลืมตาขึ้นมา
เอ้า
พวกมันต้องตกใจเมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับภาพ
และศูนย์ <laughs>
แต่เมื่อกี้นี้มัน
อ๋อ โอ้ยทำไมล่ะ
ภาพสวยๆของฉันพังหมดเลยอะ <laughs> แย่จัง
ฉันว่ามีคนตั้งใจทำนะ มีสีดำเปื้อนอยู่ตรงขอบหน้าต่างด้วย แล้วก็เลอะด้านนอกอีกด้วย
ฮะ
ดูสิ
โอ้
เจ้าลูกแพะน้อยตั้งใจจะหาคนที่รับผิดชอบในการทำลายภาพวาดของมัน
ฮะ ดูรอยเท้าที่อยู่บนพื้นสิ ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
เราจะต้องระวังแล้วละ
ยังไงเราก็ยังอยู่ไม่ไกลบ้านนะ
แม่ต้องโกรธแน่ๆเลยถ้าพวกเราเดินเตร็ดเตร่
เราต้องระวังตัวอยู่แล้วล่ะน่าไม่ต้องห่วง โอ้ รอยเท้าจบตรงนี้ไม่มีต้นไม้อยู่ด้วย ฉันคิดว่ารู้ว่าใครอยู่ที่นี่ เจ้าหมาป่าชั่ว นายคือคนที่ทำลายภาพวาดของฉัน ฉันจะทำให้ดูนี่
เธอพูดเรื่องอะไรกัน ฉันวาดรูปอยู่ตรงนี้ตลอดเลย เกือบจะวาดเสร็จแล้วด้วย อย่าพังมันนะ
แต่นายทำลายภาพวาดของพี่ฉัน ทำไมเราจะทำบ้างไม่ได้ล่ะ เราทำได้แน่ๆนั่นแหละ
พวกลูกแพะดึงผ้าใบจากหมาป่า
เอามา
แต่พอพวกมันเห็นภาพวาด พวกมันดูไม่ออกว่าเป็นอะไร
เอ๊ะ ฮะ
ภาพอะไร
เอ๋ นี่อะไรอ่ะ นายจะวาดอะไรงั้นเหรอ
มันเป็นรูปของฉันเอง
ฮะ
ฉันดูหล่อเลยใช่ไหมล่ะ นี่อย่าไปจับมันนะ
ฮะ
พวกลูกแพะมองหน้ากัน แล้วก็เริ่มหัวเราะ
โอ้นายเอาคืนไปเถอะ
ทำไมเธอถึงหัวเราะ รูปของฉันน่ะมันสวยจะตายไป เธอก็แค่อิจฉาเพราะว่าฉันวาดสวยกว่าเธอเยอะ
โอ้แน่ละนายเก่งมาก
โอ้ นายคิดว่าทำลายรูปของฉันจะทำให้นายเก่งขึ้นอย่างนั้นเหรอ ถ้าขอดีๆฉันสอนวาดรูปให้ก็ได้ นายมีเวลาไหมล่ะ
โอเค ฉันขอโทษ สอนฉันวาดรูปทีสิขอร้อง ฉันสัญญาจะไม่ทำลายรูปเธออีก
เฮ้ยช่วยผมด้วยเจ้าหมาป่าชั่วตัวร้าย มันขังผมเอาไว้ในลูกโป่งแบบนี้ ดูโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตของคุณ แล้วกดตรงนี้ดาวน์โหลดเกมของพวกเรา และช่วยพวกเราด้วยนะครับ พวกเรารอคุณอยู่นะ
กาลครั้งหนึ่ง ไกลออกไปจากมหานคร แม่แพะและลูกตัวน้อยทั้งเจ็ดใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในฟาร์มกลางป่า วันหนึ่ง สัตว์ต่างๆในฟาร์มตื่นขึ้นมาเพราะเสียงที่เหมือนเครื่องยนต์ดังออกมาจากป่า พวกมันไม่เคยได้ยินเสียงนี้มาก่อน
แม่คะนั่นเสียงอะไร
แม่ก็ไม่รู้จ้ะ อีกไม่นานต้องได้รู้แน่
แม่คะ หนูกลัว หนูด้วย เสียงนั้นน่ากลัวมากเลย
แม่แพะแต่งตัวเพื่อเตรียมออกไปข้างนอก เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น
อยู่ที่นี่รอแม่นะ ห้ามเปิดประตูให้คนแปลกหน้า เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจครับ
ค่ะ
แม่แพะออกจากบ้านและพบกับสัตว์ตัวอื่นๆในฟาร์ม แต่เสียงประหลาดกลับดังขึ้นและน่ากลัวขึ้น บรรดาลูกแพะที่ตื่นกลัวพากันหลบอยู่ใต้โต๊ะ
เราต้องรู้ให้ได้ว่าเสียงนั้นมาจากไหน แม่ไก่วางไข่ไม่ได้ ส่วนวัวก็ไม่มีนมให้รีดเพราะความหวาดกลัว
ใช่เราต้องหาทางแก้ไขอย่างเร่งด่วน ไม่อย่างนั้นพวกเราอดตายแน่
และแล้วเสียงก็หายไป ทุกอย่างกลับสู่สภาพปกติ
มันเกิดอะไรขึ้นนะ
เย่เย่มันหายไปแล้วทุกอย่างกลับเป็นปกติแล้ว
ยังไงเราก็ควรตรวจสอบอยู่ดี
มันจำเป็นด้วยเหรอฮะ มันหายไปแล้วนี่นา
และถ้ามันเกิดขึ้นอีกล่ะ
เราก็ค่อยหาทางแก้ใหม่ อย่าคิดแง่ร้ายเกินไปสิ
เร็วเข้าทุกคนไปทำงานกันดีกว่านะ
สัตว์ทุกตัวกลับไปทำงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น วันต่อมาพวกมันตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงที่น่ากลัวอีกครั้ง และเช่นวันก่อน เสียงนั้นจะหายไปในตอนเที่ยง ไม่มีใครนอกจากแม่แพะเป็นกังวล แม่แพะข้องใจมาก แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ ทั้งที่กังวลแม่แพะกลับไปบ้านที่ลูกน้อยรอมันอยู่
แม่คะ เกิดอะไรขึ้น
เราไม่รู้จ้ะลูกรัก
ทำไมไม่มีใครทำอะไรเลย
แม่แพะจนใจได้แต่ก้มหน้า มันน่าหงุดหงิดใจที่ตอบลูกๆไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น พอตกค่ำสัตว์ทุกตัวในฟาร์มเข้านอน แต่ดวงตาทั้ง7คู่ยังคงเบิกกว้าง เด็กๆนอนไม่หลับ
เราต้องหาคำตอบให้ได้ ยังไงล่ะ ต้องออกไปสืบไปตามทิศทางของเสียงนั่น
ยามต้องไม่ยอมให้เราออกไปข้างนอกดึกๆแน่เลย
เราจะออกไปโดยที่ไม่มีใครเห็นได้ยังไงอ่ะ
นี่ฉันคิดออกแล้วล่ะ ฟังให้ดีๆนะ ทำตามที่ฉันจะบอกแล้วกัน
ยามสูงวัยกำลังงีบหลับ ทันใดนั้นมันมองเห็นเงาร่างใหญ่ๆตรงเข้ามา มันยืนขึ้นแล้วส่องไฟฉายไปที่เงานั่น ลูกแพะเอาเสื้อของแม่แพะมาใส่ พวกมันต่อตัวกันเพื่อให้ดูตัวใหญ่ขึ้น
พวกเธอเป็นใครจะออกไปไหนดึกดื่นแบบนี้
เราอยากกินหญ้าสดๆ ที่บ้านหมดไปแล้ว
ปล่อยพวกเธอออกไปดึกขนาดนี้ไม่ได้ ข้างนอกมันอันตรายมาก
ถ้าเราไม่กินหญ้าพรุ่งนี้เราก็จะไม่มีแรงทำงาน ใช่ไหมสาวๆ
ยามไม่รู้จะพูดอะไร นี่เป็นครั้งแรกที่มันเจออะไรแบบนี้
ก็ได้ พวกเธอไปได้ แต่ต้องรีบกลับมานะ
แพะน้อยจอมซนหายไปในความมืด พวกมันเลิกต่อตัวกันหลังต้นไม้ต้นแรกและมุ่งหน้าไปทางเสียงที่ได้ยินก่อนหน้า พวกมันเดินกันอยู่นาน ในที่สุดก็มาถึงพื้นที่ว่างเปล่าที่ส่องสว่างด้วยโคมไฟ มีเครื่องจักรขนาดใหญ่ วัสดุก่อสร้าง และต้นไม้ที่ถูกตัดเต็มไปหมด
ถ้าไม่ดีแล้วล่ะ เราควรบอกให้แม่รู้
ไม่ พวกแกจะไม่บอกใครทั้งนั้น ฉันจะตัดต้นไม้ให้หมด และจะเอาไปแปรรูปขาย ฉันจะได้รวย เด็กอย่างพวกแกไม่มีทางที่จะหยุดฉันได้หรอกนะ
เราน่าจะเดาได้นะ
หมาป่ามัดเหล่าลูกแพะอย่างแน่นหนาแล้วขังเอาไว้ในห้อง เด็กที่น่าสงสารต่างกลัวกันมาก แต่ไม่ยอมแสดงออกให้หมาป่าเห็น
เราต้องหนีออกไป
ยังไงอะเราต้องหยุดไม่ให้หมาป่าทำลายป่าทั้งผืนนะ รู้ไหม
ใครมีแผนบ้าง
ไปตรงนั้นได้เราก็รอดแล้ว
อย่างแรกพวกมันแทะเชือกออกอย่างที่แม่ของมันสอนเอาไว้ ตัวที่แก้ได้แล้วก็ช่วยแก้ให้ตัวอื่น จากนั้นพวกมันก็ต่อตัวกันเพื่อขึ้นไปถึงช่องลมและคลานออกไป พวกมันไม่เห็นใครแต่ได้ยินเสียงกรนของหมาป่า แพะน้อยส่งพี่น้องสองตัวกลับไปที่ฟาร์มเพื่อบอกให้ทุกคนรู้
ถ้าเขาตัดต้นไม้หมด สิ่งมีชีวิตในป่าก็จะต้องตายนะ เราต้องหยุดเขา ยังไงล่ะ
พวกมันกระซิบกระซาบแผนให้กันฟัง ขณะเดียวกันแพะสองตัวก็กลับไปถึงฟาร์ม โชคไม่ดีที่ยามกำลังหลับอยู่ พวกมันเลยเข้าไปไม่ได้ รั้วสูงเกินกว่าจะกระโดดข้ามได้ แล้วแพะน้อยก็หาทางออกได้ ตัวหนึ่งค้อมตัวให้อีกตัวปีนขึ้นไปเพื่อกระโดดข้ามรั้ว
มาเร็ว เข้ามาเลย
แพะทั้งสองวิ่งกลับไปบ้าน ปลุกแม่แพะขึ้นมาเพื่อเล่าทุกอย่างที่เห็นและที่เกิดขึ้นกับพวกมัน
มาเถอะ ไปจัดการมัน
ขณะเดียวกันที่สถานที่ก่อสร้าง แพะน้อยสองตัวเอากาวที่เจอในวัสดุก่อสร้างมาราดทั่วตัวหมาป่าที่หลับอยู่ ลูกแพะอีก3ตัวปีนขึ้นไปบนรถแบ็คโฮซึ่งเป็นรถขุดดิน ตัวหนึ่งบังคับพวงมาลัย อีกตัวอยู่ข้างล่างคอยขยับแป้นเหยียบ ส่วนตัวที่3ควบคุมที่ตักดินใหญ่ยักษ์ แพะน้อยที่คุมพวงมาลัยเริ่มสตาร์ทรถ จนมันส่งเสียงกระหึ่ม ลูกแพะน้อยกลัวมากแต่ก็มุ่งมั่นทำตามแผนให้สำเร็จ แพะน้อยที่นั่งข้างล่างกดไปที่แป้นคันเร่งทำให้เครื่องจักรเริ่มเดินหน้า ส่วนแพะตัวที่3คอยควบคุมที่ตัก หมาป่าตื่นเพราะได้ยินเสียงดัง มันรู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเจ้าพวกลูกแพะซื่อบื้อหาทางหนีออกมาจนได้นะเจ็บใจนัก
ไม่ว่าหมาป่าจะพยายามยังไงก็ลุกไม่ขึ้น ไม่รู้ว่ามีอะไรรั้งมันเอาไว้ ท้ายที่สุดมันดีดตัวขึ้นมา มันเห็นขนของมันหลุดติดกาวที่อยู่บนที่นอน หมาป่าวิ่งไปที่รถแบ็คโฮหมาป่าไปหยุดอยู่หน้ารถ ก่อนที่รถจะไปถึงบริเวณที่ขอนไม้ และไม้แปรรูปถูกวางไว้
หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้าพวกแพะงี่เง่าทั้งหลายหยุด
ลูกแพะน้อยหยุดรถชะงัก
ดูหมาป่านั่นสิ ดูเขาสิ <laughs> ดูสิ <laughs> ดูเห็นไหม <laughs> ตลก
หมาป่าเพิ่งสังเกตว่าขนที่ตัวของมันหายไป
ได้ตัวเขาแล้ว
เพราะเราร่วมมือกัน
ตอนนั้นเองสัตว์ต่างๆนำโดยแม่แพะก็เดินมาถึงไซต์ก่อสร้าง พวกมันตกใจกับสิ่งที่เห็น
ดีใจด้วยจ้ะลูกรัก ลูกหยุดยั้งหายนะครั้งใหญ่เอาไว้ได้แล้ว
พวกมันเก็บกวาดสถานที่และปลูกต้นไม้ให้พื้นที่กลับมาเขียวขจีอีกครั้ง แล้วเจ้าหมาป่าล่ะ มันยังคงวิ่งไปมาทั่วป่าทั้งที่ไม่มีขน
เฮ้ย พวกแกจะต้องชดใช้แน่เจ้าพวกลูกแกะซื่อบื้อฉันเอาคืนแน่ เฮ้ยมีใครอยู่บ้างไหม ผมมีเรื่องจะประกาศ เราปล่อยเกมตัวใหม่แล้วนะครับผมมั่นใจว่าครั้งนี้เจ้าพวกแพะจะหนีไม่รอดแน่แต่แน่ละมันคงหนีได้อีกถ้าคุณยอมช่วยมีเพียงทางเดียวที่จะรู้เรื่องนี้ได้ถ้าคุณกำลังดูเราบนโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตอยู่ตอนนี้คลิกตรงนี้เลยนี่ แล้วจากนั้นก็ตรงนี้และดาวน์โหลดเกมของเราเมื่อเรียบร้อยแล้วการช่วยเหลือลูกแพะก็อยู่ในมือพวกคุณแล้วล่ะครับ
เฮ้ยทุกคนอย่าลืมมาสมัครเป็นสมาชิกกับช่องของเรา KONDOSAN และชมเทพนิยายที่โด่งดังที่สุดการ์ตูนและเพลงกล่อมเด็ก อย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนนะคะ